สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินปูม้านึ่ง เอ้ย ต้มครับ นี่ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ ขาตัวนี้เอาให้แม่กินนะครับ ผักกะสลัดกรอบนะครับ หมากถั่วยาวครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่ อันนี้ของร้านเขาเจ้า มาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ พี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ แล้วก็ทางไอ้เวียดนาม พม่า กัมพูชาครับ มากินนำกันครับ มาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ ไอ้ตัวนี้ก็กินได้เลยครับนี่ มันสิมีเนื้ออยู่นี่ครับ นี่เห็นบ่ เมนูกินยากพี่น้องเอ้ย มีจัดสองตัวพี่น้อง บ่จัดหลาย นี่เนื้อปูครับ เดี๋ยวต้องรอบหน้า เอาปูเนื้อมาดีกว่าครับ ขนาดว่าต้มโดนแล้วเนี่ยพี่น้อง ยังบ่แข็งปานใด เนื้ออยู่ขามัน มื้อนี้เมนูกินยากพี่น้องเอ้ย เอามาลองเบิ่ง ไม่กินยากคือคิดไว้เลย นั่นล่ะ มา ร้อนตลอดเลยพี่น้อง ร้อนยังไม่ได้เปิดไมค์ โอ้ เป็นก้อนเลยพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ เป็นก้อนครับ ใส่สดทีนี้ สุดยอดครับ ครับ แล้วไม่ได้กูดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ต้องค่อยๆ แกะพี่น้อง เนื้อมันมีหลายครับ ตัวกรอบๆ หวานๆ พี่น้อง นี่ เนื้อขา โอ้โห อันนี้มีมันติดพี่น้อง ติดนิดหน่อย เมนูกินยาก มันนี่พี่น้อง สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเอา โอ้ แมงวันก็ได้ มาต่อพี่น้อง มา เสียงเพิ่นตัดหญ้าครับพี่น้อง เพิ่นไปตัดทางพุ้นละ โอ้ พุ้นน่ะ กินยากอีหลีพี่น้องเอ้ย เมนูนี่ เนื้อ แซ่บพี่น้อง ขนาดทิ้งไปให้มันมีคนเลยเด้ มันยังไม่มีอยู่ ยังดึกดำบรรพ์ โอ้ คลิปนี้มูมามเลยนะพี่น้อง สกปรก เนื้อ สุดยอดอีหลี เคาะ เคาะ พี่น้อง เคาะ กินทุลักทุเลอีหลีพี่น้อง หวาน เนื้อหวานดีอยู่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับ เลยพี่น้องเนี่ยเอามาลองเบิ่ง ขนาดสองตัวเองนี่ยังกินทุลักทุเลอยู่ แซ่บอยู่ครับ แต่ว่ามันต้องต้มอีกจักหน่อย เนื้อมันยังนิ่มๆ ต้องต้มให้เนื้อมันแข็งครับ มันค่อยสิแซ่บเนาะ มื้อนี้ก็จัดปูม้าต้มครับ ต้มกินสุกครับ แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ครับร้านนี้ เพิ่นเฮ็ดใหม่ตลอดนะครับ โอเคครับ ว่าซั่น เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ซั่นเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ